เจ้าจุลินทรีย์โพรไบโอติกเนี่ยค่ะมันคืออวัยวะที่ 33 พี่เองเนี่ยได้รู้จักจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยบอกกับตัวเองเลยว่าพี่จะต้องทำจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นที่รู้จักของคนไทยให้มากที่สุดที่จะทำได้คอนเซ็ปต์มัน simple มากในร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีแล้วก็ตัวดีตัวไม่ดีก่อให้เราป่วยก่อให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บตัวดีมันทำให้เราสุขภาพดีเราแค่ทำให้ตัวดีมันมีปริมาณมากกว่าให้มันมีอำนาจในร่างกายมากกว่าตัวไม่ดีโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรตัวไม่ดีตัวไม่ดีปล่อยเขาไปดังนั้นเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์เหมือนกับการที่เราให้คนดีมีอำนาจเหนือคนไม่ดีและใช้กับระบบร่างกายเราได้เช่นกันคือให้แบคทีเรียตัวดีมันมีปริมาณมากมันมีอำนาจกดตัวไม่ดีเอาไว้ไม่ให้มันก่อโรคให้กับร่างกายของเราดังนั้นตัวไม่ดีเราปล่อยเขาไปค่ะเราไม่ต้องไปสนใจเขาเรามาสนใจศึกษาตัวที่ดีดีกว่ามันคุ้มค่ากว่าเยอะแล้วก็พยายามทำให้เขาเนี่ยเติบโตในร่างกายทำให้เขาอยู่ในร่างกายได้นานที่สุดนี่คือสิ่งที่วิโนนาเองเนี่ยมีความพิศวาสก็ว่าได้กับจุลินทรีย์ตัวดีตัวนี้ที่ชื่อโพรไบโอติกค่ะ